สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีด Firebird นะครับ หรือ Firebird ตัวนี้เป็นมีด made by GANZO นะครับ Design by Firebird made by GANZO ก็จะเป็นเครือเดียวกันแหละ อาจจะเป็นแบรนด์ Firebird ไปจ้างให้ GANZO ผลิต หรือว่าเป็นแบรนด์ รองลงมาของ GANZO นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิว โมเดลชื่อรุ่น FH หกสิบเอ็ด CF นะครับ ก็จะมีรหัสใกล้เคียงกับเจ้าตัว นะครับ FH สามสิบเอ็ด CF แต่ว่าก็จะเป็น หน้าตาคนละทรงกันนะครับ ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ ส่วนดีไซน์เนี่ยผมก็ไม่ทราบด้วยว่าตัวนี้มันไป เลียนแบบมีดค่ายไหนรุ่นไหนมาบ้างนะครับ แต่คิดว่าตอนนี้ก็คือน่าจะยังไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นมีดที่ดีไซน์เองขึ้นมาหรือเปล่านะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันจะมาในถุงผ้าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวมีดมาแบบนี้นะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเออก็ซื้อมาใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสะสมอะไร แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่ามันจะก๊อปอะไรใคร หรือว่า จะมีหน้าตาคล้ายมีดยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรบ้างนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นมีดที่เป็นขนาด compact เล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังมี flipper tab แล้วก็จะมีรูนะครับสำหรับเปิดมีดด้วย ตัวด้ามสเกลนะครับผลิตด้วย จี สิบ ข้างในนะครับ ตรงแกน แล้วก็ใช้ Carbon Fibre เป็นลามิเนตแปะด้านบนนะครับ ด้านนอกสเกล ส่วนคลิปเองก็ออกแบบมาให้สามารถจะถอดนะครับ ได้ แต่ว่าย้ายตำแหน่งย้ายฝั่งไม่ได้นะครับ คือถอดออกไปเลยถ้าใครไม่ชอบคลิป แต่มีดพวกนี้ก็คือถ้ามีคลิป carry นะครับมันจะง่ายกว่า โดยมีดมันจะไม่ไปกลิ้งไปกลิ้งมาในกระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วก็เวลาจะหยิบใช้ก็สามารถจะดึงออกมาจากกระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับ ง่าย ส่วนส้นก็จะเป็นลักษณะคือมีตัว spacer นะครับ ยื่นออกมาจากบริเวณท้ายมีดทำให้เป็นช่องนะครับสำหรับร้อยสายกันตกสายคล้องหรือว่า lanyard ได้ด้วย คลิปก็เป็นสแตนเลสแล้วก็มี tension ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัว flipper tab ยื่นออกมาด้านหลัง แล้วก็มีลายกันลื่นด้านบนนะครับ ตัวมีดโดยรวมแล้วรู้สึกว่ามันจะเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับเปิด สามารถจะใช้นิ้วแหย่ลงไปในรูนะครับ แล้วดันมีดอ้าออกแบบนี้ได้ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีดัน flipper tab ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ สะกิด flipper tab ลงด้านล่าง มีดก็จะ deploy หรือว่ากางออกมาพร้อมใช้งาน หน้าตาของเขาก็จะดูเหมือนแรดตัวเล็กๆนะครับ ก็คือ ท้ายเหลี่ยมๆ มีขาออกมาสี่ขานะครับ แล้วหัวมาเหมือนแรดเหมือนนอแรดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆ มันมีชื่อเล่นชื่อรุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่ารหัสก็คือบอกว่าเป็น เอ่อ S F H นะครับ หกสิบเอ็ด CF นะครับ Carbon Fiber นะครับ ตามนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใบมีดเนี่ยน่าจะยาวอยู่ที่ราวๆประมาณ สาม นิ้วนะครับ ถึง สาม นิ้วนิดๆนะครับ ประมาณนั้นทั้งใบเลย แล้วก็ลักษณะทรงใบเขาน่าจะเป็น Modify Tanto นะครับ ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเป็น Up Swedge Bowie นะครับ ก็คือ Swedge ด้านบนก็จะถูกลดความหนาลงเพื่อให้เรียวแหลมแล้วก็แทงได้ง่ายขึ้น ปลายกระดกสูงขึ้นนะครับ น่าจะเป็น มีดแนวสไตล์แบบ Survival อะไรประมาณนี้นะแต่เป็น EDC ด้วย ส่วนด้านหลังมี jimping กันลื่นนะครับ ตรงนี้บริเวณสันมีดเหนือรูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Firebird ตรงนี้ ด้านล่างมีชอยนะครับ จับ grip ตรงนี้ก็เป็น finger guard หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นชอยที่สอง control มีดได้ค่อนข้างดีนะครับ ใบ สาม นิ้วแต่คมน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด นิ้วอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับ ส่วน grinding ตัวนี้น่าจะเป็น flat grind นะครับ แต่ดูอีกทีก็เหมือน hollow grind แล้วก็ finishing ของผิวน่าจะเป็น satin finish นะครับ ผิวเหมือนหม้อสแตนเลสเลย แล้วก็จะมีโลโก้ marking อยู่บริเวณด้านขวาข้างใบ บอกว่าเป็น FB Knife หรือว่า Firebird Knife นะครับ made by GANZO โมเดลคือ FH หกสิบเอ็ด D ทู คือโลหะผลิตใบมีดนะครับ ก็คือเป็น D ทู Steel ก็คือโลหะตัวนี้ก็จะเด่นนะครับ ในเรื่องของการรักษาความคมนะครับ คมนานลับยากขึ้นกว่ามีดปกตินะครับ แล้วก็ toughness มีกลางๆ คือความแกร่งนะครับ มันจะค่อนข้างเปราะหน่อย แต่ว่า edge retention หรือว่าการรักษาความคมเนี่ยดีมากนะครับ ไม่ต้องลับบ่อยมาก แล้วก็การป้องกันสนิม การต้านทานการกัดกร่อนเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สี่ เต็ม สิบ อะไรประมาณนั้น เท่านั้นเองนะครับ ส่วนดีไซน์อื่นๆ ก็จะเป็นลักษณะเป็น EDC carry นะครับ คือมีด everyday carry ที่หน้าตาดูแบบเหมือนแรดเลยนะ ตัวนี้ผมว่ามันดูคล้ายแรดมากนะครับ สั้นๆ อ้วนๆหน่อย ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ ก็คือเป็น lock bar ที่ดันมาค้ำใต้โคนใบมีดนะครับ แบบนี้ แล้วก็มี liner steel เป็น stainless steel ข้างในด้วย ประกอบกับตัวจุดหมุนนะครับ เป็น ball bearing นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีนะครับ ล็อกก็ดีนะครับ ส่วน blade play มีนะครับ ตัวนี้ blade play ค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเพราะใช้งานมาเยอะแล้วก็ได้นะ เพราะตรงปลายสังเกตดูว่าจะมีรอยขีดข่วน แล้วก็มีดก็ยังคงคมอยู่นะครับ ผมลอง ยังคมดีอยู่เลยนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นมีดที่น่าจะไม่แพงมากนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันหรือว่าพันต้นๆกลางๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น D ทู Steel ราคาย่อมเยาวงานถือว่าก็ใช้ได้นะครับ ประมาณอยู่ในระดับที่Kershaw หรือว่าอาจจะน้อยกว่า Kershaw หน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นมีดที่พรีเมียมจัดๆจนซื้อไม่ได้จนราคาสูงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นรุ่น FH สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็น FH หกสิบเอ็ด นะครับ CF ทั้งคู่เลยจาก GANZO หรือว่า Firebird ทั้งคู่ สองเล่มนี้ยืมมาทั้งคู่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีดเนี่ยไปเลียนแบบหน้าตารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมาบ้างนะครับ แต่หวังว่ามันน่าจะไม่ได้เลียนแบบใครมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น Firebird นะครับ หรือว่าเป็น GANZO Firebird F FB Knife นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณเจ้าของมีดนะครับ ที่ส่งมีดมาให้ยืมรีวิวนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.